เคยไหมจอดรถนาน แบตเสื่อม แบตหมด สุดท้ายต้องโทรเรียกยานแม่ทุกที ลุงมีตัวช่วยสุดคุ้มมาแนะนำ เครื่องชาร์จและเครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่รุ่น แปดร้อย แอมป์ใช้ได้ทั้งแบต สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ ชาร์จได้ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ เรือ รถยนต์ ไปจนถึงรถบรรทุก วิธีการใช้งานง่ายมาก เสียบปลั๊ก ตั้งโหมดว่าเป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ คลิปแดงหนีบขั้วบวก คลิปดำหนีบขั้วลบ เลือกโหมดชาร์จ แค่นี้ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานอัตโนมัติได้เลย มีหน้าจอดิจิตอลแสดงผลบอกสถานะแบบเรียลไทม์ เมื่อชาร์จเต็มแล้วเครื่องจะตัดเองไม่ต้องเฝ้าปลอดภัยแน่นอน ที่เด็ดคือสามารถซ่อมแบตเสื่อมได้ด้วยโหมด Pulse ช่วยกระตุ้นแบตที่ไฟอ่อนไฟตก ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ตัวเดียวจบ ใช้งานได้ยาวๆเป็น สิบ ปี ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆ ใครสนใจลุงติดตะกร้าเอาไว้ให้ละครับ